ไปกันต่อ อี พี ที่เจ็ดกับ ThatSummerSeries หรือ
ผมเจอเจ้าชายบนชายหาด
ไม่เสียเวลาเพราะว่าตอนนี้เสบียงพร้อมแล้วจ้า
<laughs> คือเมื่อกี้น้องทำให้เราอยากกินก๋วยเตี๋ยว
อืมอืม
ซึ่งลงไปมีไหมไม่มีได้ได้มาหมดทุกอย่างเลยนะครับผม
ก็เลยบอกว่า ทดแทนกันประมาณนี้แล้วกันโอ้ยร้อนๆเลย
ไปสนุกสนานกันต่อนะครับผมกับ อี พี เจ็ดครับ
ไปดูกันเลย ไปดูกันเลยจ้า เสบียงพร้อมคนพร้อม
ละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง
อืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อร่อยเนาะ
เดี๋ยวกูจะไปแข่งชกมวยนะ
คุณจะเอาเงินไปทำอะไร
กูจะเอาไปไถ่มอไซค์พ่อกู
มีคนรู้เรื่องของเราสองคนแล้วนะทั้งที่ตลาดที่อำเภอเขาพูดกันหมดเลย
วิ่งหนีปัญหาไปมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะ เราสู้ไปด้วยกันดีกว่า
ทำไม เรารู้สึกเหมือนคุณคุ้นหน้าคุณก็ไม่รู้อะ
จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็น
เป็นอะไรเหรอ
นี่คุณกำลังจะบอกว่าเวฟเป็นเจ้าชายเหรอ
ใช่
นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน ที่ได้รู้สึกรักใครสักคน ผมก็รักคุณเหมือนกัน
อืมน้ำตามาตอน พูดคำนี้